นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
เจ็ด มีสาม
แค่นี้บ่ปู่
มี มีหก มีศูนย์ มีสอง มีสี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เอาทอง เอาทาม เดี๋ยวเอาทีเอาเก่า นี่คือขัดให้นะ
ครับ
ผิด
เขียนนี่บ่ปู่
ตัวนี้ตัวนี้
ออกวันที่หยัง
ตัวนี้
วันที่สอง
ตัวนี้สวยตัวนี้เอาตัวนี้เด้อซื้อไปลบกับเขาเนี่ยเอาตัวที่กูให้ไปซอยอนุเด้อจื้อเด้อ
ครับ
อืมแค่นดอกบ่มีตัวนี้มันดอกบ่ชนะดอก
เขียนได้
เอาชี้ไว้ข้างบนอืมที่นี่ก็เท่านี้สุดที่นี่สุดเอาเก่าเอานี้
เก้าบ่ปู่
อืม
หนึ่งใส่นี้
ใช่แล้วก็ ที่นี่เด้อตัวนี้เด้อเด้อคือมันจะคือกันตัวนี้สุดทำ
สามใส่นี้
ไม่ทำนี่เด้อเจอเด้อ
ครับ
ยังนอนอยู่นอนอยู่คือยังบอกไปใช้เด้อเด้อ
ครับ
อืม
นอนอยู่นะปู่เนาะ
กันเด้อแต่ผู้นำจะช่วยคนเด้อเจอเด้อแค่นั้น ปู่ดำเอามาสวยคน
ปู่ดำเอามาช่วยคน
ตั้งก่อนเดี๋ยว ไม่ชวน เดี๋ยวถือ
ครับ
ไม่ชี้ ขีด ไม่หนึ่ง ทีนี้เอาไปลบได้ใช่ไหมชื่อ
ครับ
เอาไปลบกับเขามีสามมีเก้ามีหกเอาไปลบกัน
มีสามมีหกมีเก้า
เอาเอาไปลบ
เออเอาไปลบ
เออเขียนเอาเขียนว่าเอาไปลบนำ เออ เอาไปลบ มีสามเออ
สาม
มีเก้าเนาะ
เก้าห้าหก
เก้า หกเอาไปลบ
มา
ครับ
เจอถ้าปูดำรบแพ้บ่ มีตัวเดียวเท่านั้น
อ๋อลบแพ้มีตัวเดียว
มันถือเป็นหมดเดียว ถ้ารบแพ้เขาได้หรอ
ถ้าลบแพ้เนาะครับเนาะ
รบแพ้เขานี่ มี ชุดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
กับสองสาม
กับสองสามโอ้
ลบแพ้เขาเด็กบ่งาม
ลบแพ้ โอ้มีศูนย์หนึ่ง
ครับ
แค่นั้น
กับสองสามเขียนไว้เลย
ลบแพ้
ถ้าลบแพ้ ถ้าลบแพ้
มีศูนย์หนึ่ง
มีศูนย์กับหนึ่งบ่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเลยบ่ปู่
กับสองสาม
ศูนย์หนึ่งโดด
ศูนย์หนึ่ง
มีอย่างอีก
สองสาม
สองสาม
นี่แหละ
โอ้ครับ
มันคือคน
เลขบ่งามแม่นบ่ปู่
เรียกว่างาม
แต่ว่าเนี่ยนะแม่ แม่นบ่เชื่อ
ครับ
เอามาช่วยคน กูบอกแล้วเชื่อ
ครับ
ถ้ามันจะมาเปลี่ยนของกูตัวใด
จับหัว
เด็กจำมันจะมาเปลี่ยนก็บอกอยู่มาเปลี่ยนเด็กช้ำบ่เชื่อ
แม่นปู่
มันอยู่อยู่บักเถอะ
ตาบ่แนม
จ้าเอาหาสิไปดูมาให้เด้อ
ครับ
ว่าอันที่เขาเป็นรถชนะนี่ยังงี้ใช่ไหม
ครับ
บ้านมึงชอบบ่
แม่นปู่
อืม นี่แม่ถอยคนรบชนะก็มีแค่อืมที่นี่จะไปดูเรื่องว่ารบชนะมียังเด้อ
ครับ
อืมแต่รบชนะนี่นี่บ่นเราจะมาดูเห็นว่าจื้อมันบอกไปเด้
ครับ
นั่งอยู่เหมือนเดิมอยู่เออเด้อจื้อเด้อมันมีเลขกี่ข้านเนี่ยเลขกี่ข้านนี่เด้อ
ครับ
เลขกี่ข้านมันมึงนี่ท้องหกเลขกี่ข้านเด้อเลขกี่ข้าน
อืม ครับ
อ่านี่คือเอา
จ้ะ
เดียว
ครับผม
กูเดียวมาเจอนะ
แม่นปู่
แม่นปู่
คู่เดียวเน้นๆเลยปู่ได้เงิน
กูเดียว ก็เน้นคักแต่เด็ก
ครับผมเนาะคลิปนี้เนาะเพิ่นก็ว่าวันที่ยี่สิบห้าสิมาเน้นๆให้อีกเนาะครับเนาะอ่าทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลถ้าเอ็ดเฮ็ดผิดใจขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะถ้าเฮ็ดถูกใจก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อขอคำว่าสวัสดีครับผม